สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันละพี่น้องแต่เช้าเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็สิอันฟ้าวอีกละพี่น้องมื้อใดก็ฟ้าวๆมีแต่มื้อฟ้าวๆเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ฟ้าวแม่ย่าสิมารับไปอัน car boot sale เนาะตอน 11โมง ตอนนี้ก็9โมงแล้วพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซ้ำสิแล้วเนาะตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเก็บที่นอนที่นอน แต่งหน้าแต่งตาซ้ำสิลงมาก็ล้างก็เกือบ9โมงแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังอบไอ้ไส้กรอกให้แมทธิวอยู่ แล้วให้แมทธิวกินข้าวนะเจสสิก้าก็ยังบ่ได้ออกมาจากเต็นท์อยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้เด็กน้อยก็นอนอยู่เต็นท์เนาะนอนอยู่เต็นท์ก็มีท่านผู้ชมก็เป็นห่วงเพราะว่าช่วงนี้บ่ปกติบ่อยากให้เด็กน้อยออกไปนอนข้างนอกเนาะข้อยก็เบิ่งอยู่นะพี่น้องว่า area ข้อยอยู่มันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะพี่น้องแล้วก็ก่อนสินอนก็ขับรถนะพี่น้องขับรถไปให้มัน ไปใกล้ๆประตูทางเปิดแล้วซะเพราะว่าประตูหัวน่ะ มันก็สูงเมตรกว่าเนาะสูงเมตรกว่าบัดนี้อันก็ขับรถนะพี่น้องขับรถรถเก๋งเฮานี่ล่ะไปกั้นประตูไว้เวลาคนสิเข้ามามันก็เปิดประตูเข้ามาบ่ได้จังซี่นะพี่น้องมันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งว่าซั่นซะคันมันยากๆมันก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใดดอกพวกขโมยจังซี่เนาะ ข้อยก็เลย <coughs> ก็ให้นอนบ่โดนหรอกพี่น้องจักหน่อยก็เขาจะเบื่อคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็เบื่อก็บ่อยากนอนนั่นล่ะนะเด็กน้อยก็ให้มีเขามีกิจกรรมเฮ็ดอิหยังช่วงหน้าร้อนแหน่จักหน่อยก็สิได้มีความทรงจำดีๆนะสำหรับเด็กน้อยเนาะ มื้อนี้พ่อปู่เลาก็สิมาเฮ็ดไอ้ครัวให้อีกแล้วล่ะพี่น้องเลาสิมาเฮ็ดครัวหม้องเฮ็ดประตูเนาะเฮาก็ข้อยก็สั่งประตูตู้นะพี่น้องประตูตู้มาใส่แล้วพี่น้องก็เบิดหลายเติบเนาะเบิดหลายเติบยืมเงินพ่อปู่ก่อน อัน <laughs> พากันบ่ตอนแรกอะเงินมันมีครบอยู่นะพี่น้องหาเงินจนครบแล้วสิเฮ็ดครัวนะมีครบแล้วแต่ว่า บัดนี้เกิดล็อกดาวน์ขึ้นก็เลยเอาเงินไปเฮ็ดครัวนั่นเอามาใส่ก่อนนะพี่น้องเอาเงินมาใส่ก่อนบัดนี้เงินเบิดก็เลยบอกว่าพ่อปู่ยืมก่อนยืมก่อนซื้อประตูนี่เดี๋ยวค่อย อันหาเงินแล้วเดี๋ยวสิเอาไปให้คืนอิหยังจังซี่เนาะเพราะว่ามันเงินเป็นก้อนน่ะมันบ่มีแล้วนะพี่น้องมันก็บ่เป็นถูกๆน่ะ เฮ็ดครัวเนาะพี่น้องเนาะอันเฮ็ดครัว เฮ็ดครัวนี่มันแพงเด้พี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษเขาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอยู่บ้านเฮามันแพงบ่แต่ว่าเฮ็ดอยู่นี่น่ะ ตอนที่ข้อยไปบอก B&Q เนาะมันสิคล้ายๆกับอันโฮมโปรบ้านเฮาบ่ คล้ายๆกับโฮมโปรนั่นน่ะอยู่นี่มัน B&Q เนาะเขาก็สิมีแผนก ออกแบบแล้วก็ขายพวกตู้พวกหยังนี่ล่ะเขาก็สิมาออกแบบให้เนาะบอกเขามาออกแบบนะ ออกแบบฟรีพี่น้องออกแบบฟรีแล้วเขาก็มาออกแบบโน่นนี่นั่นให้เนาะ อันนี้เอา อันนี้ของ B&Q มาออกแบบนี่ก็คือเอา เตาอันเก่าเอาไอ้ดูดอันเก่าอิหยังจังซี่นะพี่น้องเอาดูดอันเก่าก็คือ เอา sink อัน sink บ่แน่ใจว่า sink อันเก่าหรืออันใหม่เนาะมันโดนแล้วพี่น้องปีกว่าแล้วเนาะเกือบ2ปีแล้วล่ะตอนนี้เขามาออกแบบตอนซื้อมาบ้านมาใหม่ๆนะ เขาบอกว่าเทิงค่าออกแบบเทิงค่าอันอุปกรณ์เทิงค่าสร้างนั่น8,000 ปอนด์เนาะ 8,000 แพงบ่ก็บ่แพงพี่น้องในที่นี้หมายถึงว่าบ่แพง บ่แพงส่ำร้านทางนอกที่เขามาเฮ็ดครัวนะพี่น้อง ไอ้ร้านทางนอกที่เราไปเฮ็ดครัวที่เราไปเบิ่งอีหยังจังซี่เนาะ <coughs> มันก็ ราคา8,000นี่ทั้งค่าสร้างทั้งค่าอีหยังมันก็โอเคอยู่สำหรับครัวครัวข่อยก็ คันว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่คันว่าน้อยก็บ่น้อยนะพี่น้องก็ ระดับหนึ่งอะนะพี่น้องก็3คูณ 3คูณ4บ่3คูณ4แล้วมันก็มีล็อกมีแหลกเอาเจาะไอ้แจะไปจังซี่เนาะพี่น้องเอาเจาะไอ้แจะไปจังซี่นะ มันก็บ่แพงบัดนี้ก็ไปเบิ่งร้านอื่นๆก็ราคา20,000กว่าหมื่นกว่าจังซี่เนาะราคาครัวเด้พี่น้องค่าครัวค่าเฮ็ดนี่ล่ะมันสิมีบริษัทเฮ็ดครัวหลายประเทศอยู่ประเทศอังกฤษนี่หลายแห่งบริษัทเฮ็ดครัวแบบมาออกแบบครัวมาเฮ็ดครัวโน่นนี่นั่นเนาะแบบดีแบบถูกอิหยังก็มี แล้วแต่เราสิออกแบบเขาก็จะมี อันตัวนี้เนาะโต๊ะโค้งมันนี่เนาะแล้วก็มีประตูแล้วก็มีอัน แนวจับพี่น้องแนวจับก็ซื้อต่างหาก อันแนวทางในนี่ก็แนวทางในนี่ข่อยเอาแบบประหยัดเนาะเพราะปู่เราเป็นคนออกแบบครัวข่อยเอาแบบประหยัดข่อยก็เลย เอาโครงมานี่ของ B&Q เนาะ B&Q มันสิราคาถูกแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นโครงดีดีอิหยังสิเนาะมันก็เป็นโครงแบบก็ใช้ได้ว่าซั่นซะปู่เราใช้ได้เพราะว่าเราเป็นช่างเวลาเรามาตองสิเนาะ นางอันก็สั้นนางอันก็ยาวแล้วก็ต้องค่อยไปตัดจังซี่นะพี่น้องมันเฮ็ดยากว่าซั่นซะสำหรับไอ้ B&Q ที่เขาไปซื้อมาจังซี่เนาะมันก็เลย เราก็เลยอันเอาโครงมันเพราะว่าโครงมันนี่เฮาก็ถึงมันสิอัน มีตำหนิถึงมีสิมีโน่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่จังซี่เนาะก็เลยซื้อ อันฝาตู้นี่ในบริษัท ที่ดีนะบริษัทที่พ่อปู่เราใช้ประจำจังซี่เนาะก็ถือว่าดีระดับหนึ่งที่ข้อยเคยพาไปเบิ่งเนาะตอนที่ไปเยี่ยมพ่อลุงอะนะพี่น้องโดนและล่ะข้อยเฮ็ดคลิปมาโดนและล่ะคลิปนั้นนะ ก็เลยนั่นล่ะก็เลยได้พ่อปู่นี่ล่ะมาเฮ็ดครัวให้เนาะไอ้ราคาแพงๆก็เป็นราคาบ่ค่อยแพงปานใดเนาะค่าสร้างก็ฟรีอิหยังจังซี่นะพี่น้องค่าสร้างก็ฟรีแล้วเราสิมาเฮ็ดให้มื้อนี้แล้วข้อยก็สิไปตลาดนัดกับแม่ย่า กับเด็กน้อยก็บ่แน่ใจว่าแมทธิวสิอยู่นี่หรือว่า เจสสิก้าจะไปนำข่อยบ่แต่ว่าเจสสิก้าน่ะไปแน่ๆเพราะว่าเพิ่นอยากไปหาช้อปปิ้งเนาะอยากไปหาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าตามประสาวัยรุ่นน่ะเนาะแต่ว่าแมทธิวนี่ไปช้อปปิ้งนี่บ่เอาเลยเบื่อนะมันบ่มีแนวสิซื้อนะพี่น้องเป็นผู้ชายเนาะมันบ่มีแนวสิอยากได้ของลงของเล่นเพิ่นก็มี ก็บ่ได้เล่นของเล่นแล้วเนาะก็เล่นพวกเกมพวกหยังไปเนาะซุมื้อนี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ วันนี้เมื่อวานนี้โอ๊ยข่อยเมื่อยหลายพี่น้องข่อยเจ็บไปเบิดนี่ ข่อยไปอีหยังอัน อันทำความสะอาดอิฐน่ะนะพี่น้องทำความสะอาดอิฐพวก brick พวกไอ อิฐน่ะนะพี่น้องอยู่ทางบ้านน่ะเดี๋ยวข้อยสิลงวิดีโอให้เบิ่งอัน ไอตอนที่ข่อยไปทำความสะอาดน่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยลงวิดีโอในช่องภาษาไทยแล้วล่ะไอเต็มเต็มวิดีโอเนาะในช่องภาษาไทย อันมันอันคลิปสุดท้ายนั่นล่ะเนาะ <coughs> เมื่อยแล้วพี่น้องตื่นก็โอ๊ยค่ำมาเนาะอันเฮ็ดแล้วก็บ่าย3โมงเพราะว่า บ่าย3โมงนี่ต้อง เอาเครื่องนั่นไปส่งเขาไปเช่ามาพี่น้องที่ไปยืมเขาว่าไปยืมมันบ่แม่นยืมไปเช่าเว้าก็จนบ่ถืกว่าซั่นซะไปเช่ามามื้อละ20ปอนด์ มื้อละ20ปอนด์หรือ40ปอนด์บ่แน่ใจเด้อพี่น้องข่อย ก็ฟังผ่านๆจังซี้นะข่อยก็บ่แน่ใจนะเพราะว่าปีที่แล้วมัน20ปอนด์เนาะบ่แน่ว่าปีนี้มันสิจักบาท20หรือ40นี่ล่ะ มันน่าสิ20แหละพี่นาง20ปอนด์ <coughs> ไปเช่ามา20ปอนด์นี่ไปเอาแต่เช้าเนาะไปเอาแต่เช้าคันเขาเปิดร้าน บ่ฮู้ว่าเขาเปิดจักโมงแต่ว่าเมื่อวานนี่พ่อน้องเจสสิก้าเลามาสวยเติบเนาะเกือบ10โมงมันก็เลยส่งสวยนะก็เลยมีเวลาเฮ็ดบ่จักชั่วโมงเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้แล้วภายในบ่าย3โมงก็เฮ็ดสองคนเนาะเราเป็นคนละเอียดนะพอน้องเจสสิก้าเราก็เป็นคนละเอียดเราก็เฮ็ดช้าๆเนาะบัดนี้ที่เหลือที่มันอยู่สูงๆน่ะเราบ่กล้าขึ้นเพราะว่าตัวเราใหญ่คันขึ้นบันไดแล้วมันสิแบบ แล้วก็เครื่องเจ็ดมันก็แห้งอะนะพี่น้องอู้ก็จนเจ็บเบิดหม้องนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเบิด เจ็บไปหมดข้อเคอจังซี้เนาะเมื่อวานก็โอ๊ยเมื่อยแฮงเมื่อยแฮงอะนะเมื่อยหลายบ่ได้เมื่อยโดนแบบนี้มาโดนแล้วนะพี่น้องเมื่อยแฮง <coughs> เช้าตอนนี้ข้อยก็ยังบ่ได้เซาเจ็บเด้พี่น้องยังเจ็บเจ็บคิงอะนะ เจ็บคิงอยู่หม้องนี้โอ๊ยเจ็บแฮง
Oh, I nearly
มาจ่มให้ฟังมื้อนี้
died.
บ่เทื่อนี้เนาะข้อยว่าสิมาเฮ็ดวิดีโออันนี้เรื่องของเรื่องเมื่อวาน ตื่นเช้าขึ้นมาข้อยก็ได้ไปอันอิหยังล่ะ ไปอันเฮ็ดไอ้ทำความสะอาดอิฐข้อยก็เลยบ่ได้มาเว้าสู่ฟัง ข้อยสิมาเว้าเรื่องนี้สิให้ฟังพี่น้องเรื่องของเรื่องก็คือว่า
Imagine
อันคืนที่เด็กน้อยไปนอนเปลมื้อแรกนอนทางนอกมื้อแรกเนาะ <coughs> ข้อยก็นอนไปนอนเนาะข้อยก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิจักชั่วลัดนิ้วมือเนาะจัก3-4นาทีประมาณนี้เนาะ
It zooms so
ข้อยก็ไปนั่งสมาธิแล้วข้อยก็อันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปกปักรักษาลูกข้อย
I can literally.
อุทิศบุญกุศลให้เทวดาอันเทวดาอิหยังจั่งซี้นะเจ้ากรรมนายเวรไอ้ญาติพี่น้องอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ บาเทื่อนี่ก่อนเขาบ่ฮู้ว่าบ่คืนวันที่20บ่ คืนก่อนนี่นะบ่แม่นคืนเมื่อคืนนี่เดะคืนก่อนน่ะนะ <coughs> บ่ฮู้ว่าเป็นวันพระหรือเปล่าเนาะเขาก็นอนไป เกือบเที่ยงคืนเขาก็สะดุ้งขึ้นตื่นขึ้นมาพวกข้อยได้ยินเสียงดนตรีพี่น้อง <laughs> ข้อยได้ยินเสียงดนตรีจักเสียงมาแต่ไสแว่วๆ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 มาให้ข้อยได้ยินน่ะนะ ข้อยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาข้อยว่าอุ๊ย โอ้ใครไผมาเปิดอันดนตรีอยู่แถวนี้เด็กน้อยมันเปิดโทรทัศน์บ่นอนบ่เนาะข้อยก็ลุกมาส่องเบิ่งมันก็บ่แม่นนี่หว่า มันเป็นหูยินมาแต่ไกลๆพุ่นพี่น้องจักแม่นไกลส่ำใดบ่ฮู้หั้นนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันหูยินแบบมาแต่ไกลๆพุ่นน่ะพี่น้องมาแบบ ดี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 อีหยังจังซี้แบบมันเป็นดนตรีอะนะเว้าข้อยก็ฟังข้อยก็ตื่นขึ้นมาข้อยก็ฟังข้อยก็ยังหูยินอยู่ เอ้าข้อยก็เลยถามแอนนี่ว่าเอ้าเธอบ่หูยินเลยติ บ่แล้วนอนบ่หูยินนอน เด็กน้อยนอนเบิดแล้วอีหยังซี้เนาะเด็กน้อยก็นอนเบิดละเที่ยงคืนนะพี่น้องมันคันได้เจสสิก้ากับแมทธิวเปิดไอ้ เปิดอิหยังเขาเอิ้นว่าเปิด คอมพิวเตอร์หรืออิหยังนี่มันสิบ่ฮู้ยินเพราะว่าเขาใส่หูฟังอะนะ มันบ่ได้มาแต่เด็กน้อยแท้ๆมันบ่ได้เซาง่ายๆเลยพี่น้องฟังจนข้อยนอนหลับไปอีกรอบหนึ่ง อันหูเมื่อขึ้นมาก็ยังหูยินเสียงดนตรีอีกพี่น้องข้อยเออมันแปลกดี มันแปลกดีนะข้อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวหลังวิดีโอสิมา อัน ให้จะเพิ่มวิดีโอ <coughs> ที่เขาไปปีนอันฉีดนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆสีมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
I got a call from the Texas Rangers who had confessed to three crimes.
You have to go backward อันนี้
What do you mean?
More backward more that side.
Move back.
Yeah.
Like this. Yes?
Yeah, a bit more. Yeah. Yes. Yeah. Good enough, yes.
Yes.
Let's go then.
Lean forward.
Okay.
Make sure this one touches, okay?
Okay. แต่มันดี นะ
What are you doing?
Go up the
We're cleaning the wall of the ivy that's stuck to it and it left all the rude suckers behind.
Okay.
And we're doing a good job.
Why is Mummy doing it?
Well, because I'm heavier, the heavier I get to the top, I'm more likely to fall off.
Okay.
And besides, Mummy's not afraid of heights, I am.
Okay.
I don't want Mummy to go up, but she's insistent. Could you go up there, Jessica?
No. <laughs>
Really? Lean forward, darling.
อันนี้จับดีๆ
I think you're very...
Don't move too much อันนี้ just stay still.
It's the water machine moving, vibrating.
Check downstairs a little bit.
Are you happy so far?
Yeah.
No higher, okay?
โอ้หนูนะหนู
Okay.
มันไม่มีก็พอแล้วลูก
Okay.